สบายดีตอนสวยๆพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้เป็นมื้อสันวันดีวันศุกร์วันเสาร์ของพ่อใหญ่เนาะสิได้เสียงัวเสียเงิน เฮ็ดเวียกภารกิจให้มันแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นบ่อยากให้ค้างให้คา เป็นหนี้เป็นสินเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่มามอบงัว และเงิน ให้ลูกไผ่พี่น้องเอ้ย ไปเฮือนจะโพดใหญ่พี่น้องเดี๋ยวสิไปเฮือนน้องคำต่อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เคี้ยวก็ได้มานำมื้อนี้เพราะว่าพ่อใหญ่เคี้ยวหางัวให้เนาะ มาเสียค่าดองให้ลูกไผ่ตามื้อนี้พี่น้องเอ้ยหายบ่เบิดว่าซั่น งัวก็ราคา สองพันห้าร้อย เด้พี่น้อง ก็เคี้ยวขี่ตมมาเนาะกับสาวซุยพี่น้องขี่คนละคันบ่กล้าขี่คันเดียวกันเอาขึ้นเอาลงอยู่เนาะ เออ แท้ใกล้ๆหนึ่งเนาะ แกงัวขึ้นรถไถอีกพี่น้องรถไถ แกงัวขึ้นมาเฮือนน้องคำอีกพี่น้อง
ไปไปบ่
กี่ว่าจอดอยู่เฮือนจะโคตรใหญ่เป็นบ่แม่นเนาะพี่น้องต้องมามอบอยู่เฮือนพวก
เติบผู้สิ
แกงัวมานำลังแล้วพี่น้องพวก
ตัวช่องก็สวยสิมาฮอด
ขึ้นเทิงบ่
เทิงพูดเทิงพูดหรือเทิงพี่
เทิงเทิงพุ่นแล้วเฮ้ยพวก
เทิงพูดบ่
พวก
เอาไปมาหลังเนาะ ลงมาแล้วงวดถูกต้องมา
บักโน่อยู่ไสว่าบักโน่นี่
อันนี้ก็ง่ายขึ้นมา
แล้วคักแน่แล้ว
พ่อใหญ่พายก็อยู่เทิงรถไถโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
เชิญเชิญคือเทิงผู้ คือเทิงเฮือน
มา
แล้วบาดนี่
ไปถ่ายอยู่พุทธเฮา
ทอดเด็กท้องโตมาเลี้ยวหาลุงบ่เห็น
นี่แต่ว่าหมอเงินโทรไปคนอยู่ๆห่วย มาคือมีคนนั่งกระซอกกระแส เห็นแต่ไอ้อ่านผู้เดียวนั่งอยู่นี่
บุกขึ้นมาเทิงพี่น้อง
แม่มันกินกระดอกคือบ่เสื่องเมียน
คอยเสียงไว้แล้วในกระสลิงแล้วหามันกินเอาไปหันไปหนีไปหาตองหอเขาอะเด้
โอ
เออ้
เขาลูกให้
เดี๋ยวพี่น้องนางอัน
ว่ามันปิ้งขาไก่
อือมันคือเป็นตาสั่งแท้น่ะบ่
เป้าไปเนี่ย ตาเนี่ยนะ
หึ ยังคือเป็นตาสั่งแท้น่ะ อ่าอุ้ยหัวใส่ยุ่มๆอีชุย ชุย คือเป็นอันนั้นลูก หัวใส่ยุ่มๆ เออหน้าใหญ่มันคือเบ่งกว่าเก่าหน้าใหญ่ เบ่งกว่าเก่าเนาะ
เฮามันพอนมเฮ้ย
บายดีพี่น้อง
พี่น้อง ว่าบ่เห็นแต่ดนเนาะหน้าใสขึ้นกว่าเก่าเฮ้ยคือคือมื้อนี้คือปากบ่แดงวะ <laughs>
บ่มีแห้งท่าบ่มื้อนี้
มื้อนี้อย่าให้ให้เบิ่งเด้อมื้อนี้มื้อน่ะมาว่าให้ให้เบิ่ง ในคลิปสาวซุย
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยเอ้ยสั่งเด้ บักโน่ไข่ว่าซั่นกินขนมเบิดเป็นโหล ไข่เลยบ่ฮะ ฮะ ตาสั่งได้อันนั้นบ่สู้
น้องก็เป็นไอติดน้องก็ติดน้ำ
อืมตีน้ำอ้าย
มันอ้วนกว่าเก่าแม่นบ่
กะแม่นเฮ้ย
แถมเบงอีก
อืมฮะ ฮะ มาเด้อน่ะสิแล่นบ่ โว้ยยิ้มแจ๊ะยิ้มแจ้งเฒ่าแก่ก็เต็มเฮือนเต็มซ่านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินยังคำ
เพื่อนก็จะหลังมาเลย เก่งหาข่าวหาเก่งเนาะ
ปลาเฒ่าแก่หลายอีหลีพี่น้อง
ไอ้โน่นอนก็ไปทาง
ปลาที่ น่าใหญ่ ชุดนี้มันคือเพกว่าเก่าวะ นี่นะ
ขาน่ะ
บักโง่จีอีกบ่ บ่อยากเห็นบ่คำเสียน้ำตามใจเราบ่อยากเห็นบ่ เออ
อยากเห็นลูกลูกก็บ่อยากเห็นพ่อคือกัน
เออ คือยินว่าเมียเพิ่นไล่ตีไล่หนีบ่เพิ่นหนีอยู่บ่ล่ะ
เวียนอยู่หั่นแหละ
เออ
มารับใส่เขา
มารับ <laughs> มารับใช้ว่าได้ก็บ่สะใจ <laughs> บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย
เจ็บปวดเด้อนะคำเลยว่า
มาใส่เขา
เออ
เวลาเขาอยากเพื่อเขาก็เอิ้นมา
เออ <laughs>
เวียนอยู่กลางคืนกับเวียนอยู่แถวเฮือน
เออ
เขาเฮือน
เออ
คืนอยู่ว่าเมื่อนอนอยู่เฮือนพุ่นเด้เพื่อนพ่อใหญ่
เมื่อคืนนี่นะ
เอออีพ่อขึ้นไปเห็นว่ะ
เอ้า
มันบุ้ยบ่อนอยู่บ่นอนแล้วเด้อยู่นี่เขาก็ไล่หนีเลย
พ้นสาด
อ๋อ
อืมไปนอนอยู่เถียงก็นอนบ่ได้
พ้นพ้นพ้นหัว
อืม
แล้วเมื่อนอนนำพ่อเดี๋ยวนี้นะ
นอนนะพอ
แน่น
ใกล้ได้แหละ
จังได้กับบ่วิดบ่ว่างแล้วลูกกับพ่อเนาะ
โอ้ยอย่างภูเขาหนาแข้ง
อือดิฉันไปถิ่มได้ได้
ก็เพียงลูกบอลอันเห็ดใส่กระดักกระดอนะ
<laughs>
คันแน่
อันนี้ลูกเห็ดใส่กระดักกระดอ
ขัน
ฮะ
ขัน
คันนะคะคันเฮามีนะ
เว้ากับลูกก็สิให้แล้วฮะ บ่
บ่หายดอก บ่หายนะ
อื้อหัวจะยามยามอยู่นะสู้แต่แม่นสะอาด
ใหญ่ล้วน
บ่แม่นเงินก็ซ้ำพ่อใหญ่เว้าน่ะบ่
อืม
ฮะ บ่ได้เบิดบ่หรือว่าใด
คันบ่ท้าทามอีพ่ออีกเทื่อหนึ่ง
อืมต้องท้าถามพ่อใหญ่พามอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย จักสิได้มามอบเบิดหรือบ่เนาะ ไปได้พี่น้องกินนมแม่นอนแล้วหลับนะ ป้าให้หมดครบครบลูกจนพองเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยสร้างเป็นตาสร้างเนาะ แม่ม่านบ่ม่วนนั่นก็โตฉันเป็นอึนเป็น อึดอัดมุดมัดว่าซั่นหัวบ่แม่นสิออกแล้วบ่
ใกล้แล้วนี่
งวกราคา สองพันห้าร้อย เนาะเขาเจ้ากำลังปลูกเผาอยู่พี่น้อง มาแล้วก็เป็นงัวชิ้นห้างอะไรพี่น้องมาแล้วก็กิน ขาสู่เฒ่าแก่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้กินนำกันนั่นแหละพี่น้อง เบิดได้
เปิดไฟได้
เห็นกล่องพยุมอยู่ปุ้ยๆอยู่นี่ก็ได้ อ่ะน้องคำสิกินข้าวเอากินคำกิน ปั้นข้าวเช้าแล้ว
กำลังกิน
อืมกินโลด
กินข้าวได้
กินลูกหวะ มันสิเป็นอิหยัง
จะอายงัดใส่คำใหญ่ๆโลดคู
มื้อนี้พอพายได้พ่อใหญ่พายได้มามอบสองล้านกับงัวตัวหนึ่งพี่น้อง ยังค้างอยู่สามล้าน
สองหรือสาม
ได้ค้างค้างอยู่สามล้าน
ก็เป็นจำนวนเงินอยู่สิบหนึ่งก็จะ
ยังเหลืออยู่สามล้าน
ก็หมื่นบาทนั่นแหละหาล้านนั่น
อืม สิบหนึ่งหมื่นบาท
ตัวเองบ่จักจักเงินบาทบ่จักเงินกีบ
อืม เขาไล่ล้านหนึ่งต่อสองพัน เข้าใจแล้ว
หาล้าน
อืม แล้วมื้อนี้เอามามอบสองล้านแล้วยังยังอยู่สามล้านคาดไว้ เดือนสิบสองวันที่เท่าไหร่ก็ ลืมละ
วันที่หนึ่ง
อืม
คนนี้ ถ้าอยู่ผู้ผู้ต่อบ่ลงเขาเป็นเรื่อง
อืมเรียกนะเอิญแล้วก็ไป
บ่
ว่าเนี่ย
<laughs> ผู้ต่อบ่ลงพี่น้อง
ผู้ต่อบ่ลงเป็นเรื่องละ
น้องคำ อันคือนางคำหน่วยบ่ยังจะกีบพู้นแหละ
เอา
อืม
เอิญเราเราก็ไปนำเลยเขาตะกี้บ่เอิญเนาะเราก็
ว้าวดอกคันร้านก็มาจอบแน่
อืม
นางแล้วแต่ละก็
ฮะ
อันนี้ร้านก็บ่มาจอบกันจะหายเด้
เออ
น้อยใจเด้
เออ
สิว่าซะ
เออ
จนว่าหมู่บอกว่าสมมุติว่าร้านตัวเองก็ได้ในใส่ไข่กับตัวเองหั้นแหละ
อืม
ร้านก็มาส่องมึงแน่
อืมอืม
เพิ่นก็บ่เอาก็ได้ต้องย่างหน่อยบ่ร้านร้านหยอกร้านก็บ่มาเยี่ยม
อืมมึงก็เอาไปแล้วนะบ่เยี่ยมกันนะ
ไป
<laughs>
อย่าคิดว่าร้านสิมาส่อง
โอ้กำลังคั่วทางนั้นพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาขึ้นมาพี่เนาะเอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เทิงเนาะ ยังอยู่สามล้านเจ้าพ่อใหญ่สิไปหาอยู่ซะแล้วมาหายมานะบัดนี้สิขายข้าวในหน้าก็ขายไปละต้นหนึ่ง
ตายเบิดเลย
เจ็ดพันบาท
แต่มันสิพ่อเขาหรือบ่เขาก็งามกว่าของใคร
เจ็ดพันบาทก็ได้เราได้มา จิอ่าสี่พันบาทกับอันงัวราคาตัวสองพันหาเนาะ เราไปอันค่าข้าวเคี่ยวหั่นเด้เนาะ
อืมคือว่าครบตามจำนวน
อืม อืม จะก็เหลืออยู่หกพันบาทบาทนี้ หาก็มาให้สี่พันบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะกี้น่ะหมื่นห้าบัดต่อลดลงหมื่นหนึ่ง อืมพี่น้องเอ้ย ต้มกินน้ำกอกว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำได้เด้พี่น้องให้ได้เสียงได้อาดๆเนาะ
โอ้ยมันจางแห้งตก
หักจางแห้งว่าซั่น
ยิ่งขาลูกภาพบุและอย่างอะไรผู้น้อยๆนะ
แค่นานครัวแล้วแท้เนาะ
น้อยๆละเอียดขึ้นมาค่ะ
เฒ่าแก่ก็เว้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังเตรียมกินข้าวแล้วก็แยกกันเนาะพี่น้องเนาะฮีตของประเพณีทางลาวเราเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะ
นี่ว่าเขา
เป็นงัวชิ้นห่างมาแล้วก็
แต่เขาบ่ซื้อเตามาไว้นะอีก
คั่วสู่กันกินพี่น้องเอ้ย
ไปเอา
ปิดน้ำหน่อยครับ
ไปเอาเงินน้ำเรามา
ที่เอาไปแม่แล้วหลับเพิ่นหลับแล้วเพิ่นเอามาสอนเฮานี่
<laughs>
โอ้ยว่ะ
แค่มันบ่หลับ
ได้ได้ว่ะ
บ่หลับแล้วก็บ่มีเกิดขึ้นเนาะ
อืม
เด็กก็จะนำกันนั่นแหละ
บ่ไปซื้องัวมาผมก็ซื้องัวมาเอาลูกมันไว้ให้ลาซะเลยว่ะ
พอได้หายอัน
อืม
แล้วเด็กน้อยช่องตูนพอได้นะ
อืม
อืม
บักคุณจำพอก็จำก็จะ
เออลูกมาแล้ว
เป็นภาระให้คำ
คนสี่คนหัวเจ็ดสิบจังว่า
สี่คนบ่ฮอดบ่ฮอดร้อย
เออ
<laughs> บ่เต็มบาทพี่น้องบ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก
เราเป็นได้
เออมันบอกเป็นได้เอง
อืม เออหากว่าเป็น
บ่ได้ว่าบักคุณ
คุณก็เป็นดีเขาก็เป็นธรรมดาเลย
<laughs>
นะ
พอยังอื้อสิเมื่อล่ะไปหาอัญญาคู่ว่าซั่นญาคู่มาแต่พังไทย
ใช้ยาคู
ไปเทียงเอาตับน้ำเขาอยู่
จักอยู่บ้านได้บ้านยาคู จะไปหับเอาอยู่ใจบ้าน
หาเอาอยู่ท่าได้สับบัดนี้
จักแล้วจะว่าคุ้ม
เออ สิเมื่อแล้วพอยังอื้อ
พอแล้วทำนะ
ได้กินน้อยหนึ่งบ่ อันแล้วฮีดเฮ้ยเนาะซะมันแล้ว แล้วฮีดแล้วได้กินตับน้อยหนึ่งว่าซั่น อืมเช่แห้งเลยเนาะเฮือนหลังนั้นน่ะแต่สิลง ป่านนี้เขาขึ้นไปนั่งเฉยกันหนาใหญ่
เอายังบ่นะ
เอาลูกลงมาเลย ใส่ตงอยู่ดุ โอ้ยบักโหน่หนะ มันคือเตี้ยแท้โหน่
มึงก็พาเครื่องสำอางมาให้กูนี่กว่า
เอา โน่ <laughs> จักว่าหยังเฮ้ย โอ้ยจะเป็นเตี้ยเด้ โอ้ย อืม เดี๋ยวน้อยเตี้ย เบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวพัวอยู่ห่มกุ้ง ห้ามหน่อยเล่นไปห้ามหน่อย
เอาถ้วยเอาหยังเลยมาใส่คำไหม
เอาชามเอาชาม
ถ้วยซอยขึ้นมาให้เจ้ากิน
<laughs>
เฮ้ย เพิ่ม
กระเพิง
อืม
<laughs>
เจ้าใส่คู่กันบ่ให้เขากินน่ะ มะนาวก็บ่มี
อืมมักนาว
มะนาวจะมาใส่
มีอยู่
บ่ให้ชุบเด้อให้ช่อยลูก
ซอยโลด
นาวใส่แจ่วก้อยแจ่วแล้วก็แล้วลูก บ่ให้ชุบ
ซอยแล้วบักนาวหวดแล้วบ่ พอแล้วพี่
ขู่ใส่คู่นะอืมให้จังจะพาปั้นกัน ปั้นให้วิ่งหากว่า กูช่วยกูเคยแล้วกู
ถือไว้ จะมันก็เทสิเจ มึงอย่าเทเบิร์เตอร์ ซื้อมังกรได้เท
งัวราคาสองพันห้าเนาะพี่น้อง เห็นแต่เกิบลอกหล่อนอยู่พี่น้องบ่กล้าขึ้นไปเนาะเพราะว่ามีแต่เฒ่าแก่ผู้ใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่พายก็ยังอยู่เทิงพี่น้องเพิ่นสิขี่รถไถเมื่อนำ อันพี่น้องเพิ่นว่าตั้งแต่อะไรพี่น้องอ่าเพิ่นแก่งัวมาเนาะเพิ่นนั่งรถไถมา เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องจ้าตามที่เว้าแหละพี่น้องเอ้ย ยังค้างอยู่สามล้านกีบ แล้วก็มอบสองล้านกับงัวตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัวชิ้นห่าง มามอบแล้วก็ เอาหัวเอาเครื่องในเอาหางจำหีดจำคองจำหีดบรรพบุรุษเนาะพี่น้องทำบ่เฮ็ดจังซั่นกะ แนวตาบ่เห็นถามกินอันนี้ ความเชื่อทางฝั่งลาวบ่แม่นความเชื่อพี่น้องฮีตว่าซั่นซะเนาะ ฮีตทางฝั่งลาวเฮา อีปุ่งกะอาการบ่ดีว่าซั่นมุนมัดว่าซั่นใกล้แล้วแหละว่าซั่น แต่ว่าหากบืนไป นั่งขี่รถมาเองคันซ้อนเฮาก็ย้านพาล้มกับแบบว่ามันเต้นแรงนะนั่งทางท้าย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อทุกๆคอมเมนต์คำติชมสบายดี